สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางห้องแอด Khitlenlen นะครับ ก็มาเจอกันนะครับ เลขนะครับประจำงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นะครับ ก็ งวดนี้นะครับ มาเข้าคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับท่านสมาชิกครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นการคิดสถิติย้อนหลังของตัวเลขที่ออกผลรางวัลไปแล้วนะครับโปรดชมเพื่อความบันเทิงและเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์เท่านั้น นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมการดูการคิดการเลือกใช้ตัวเลขอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ ซึ่งสนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นโชคดีมีโชคตลอดไปจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาชมนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ Khitlenlen เองนะครับ ก็ได้คัดเลขนะครับ เด่นมาให้แล้วนะครับ เด่นบนนะครับ เด่นบน Khitlenlen เองนะครับ ให้วิ่งไว้ที่0นะครับ ให้วิ่งไว้ที่0นะครับอ๋อลืมไปครับท่านสมาชิกครับ งวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่1ตุลาคม 2568 นะครับ ก็ ไม่เข้านะครับ ก็เข้าเฉพาะเลขวิ่งนะครับ วิ่ง7นะครับ ออก78ให้วิ่ง7ออก78ส่วนนี้ไม่เข้านะครับ ให้70ไม่เข้า เลขรองไม่เข้านะครับ ไม่มีเฉพาะที่เลขที่ถูกนะครับ มี97 75นะครับ โอเคนะครับ งวดที่แล้วถูกเฉพาะเลขนี้นะครับ เลขล่างไม่ถูกนะครับ เลขวิ่งอ่ะมาดูกันต่อครับ บนนะครับที่เลขเองคัดมาแล้วนะครับ ให้วิ่งไว้ที่0นะครับ แล้วก็จับคู่เลขเด่นบนนะครับ เป็นที่เลข07 07นะครับอู้เลข2ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ07เลขรองนะครับเป็น77และก็79 00 09นะครับ ถัดมาครับท่านสมาชิกครับ ในส่วนของเลขเด่น3ตัวนะครับ ก็จะมีเลข5เป็นหลักร้อยนะครับ ก็จะเด่น5แล้วก็มาจับคู่เป็น507 507แล้วก็เลขรองนะครับก็จะเป็น207 207 709 279 579นะครับเป็นเลขรองนะครับ เลขเด่นก็ที่วงไว้ให้นะครับก็คือ507นะครับท่านสมาชิกครับ มาดูกันครับเป็นเลขล่างนะครับ เลขล่างนะครับ วันนี้ Khitlenlen เองนะครับ คัดมานะครับเป็นเลข6นะครับเด่นล่าง นะครับให้วิ่ง6ล่างนะครับ จับคู่เลขเด่นล่างนะครับก็จะได้เลข1 6นะครับจับคู่กันนะครับจะได้1 6เป็นเลขเด่น ถัดมาครับเลขรองนะครับก็จะได้6 2 96 65 06นะครับ4ตัวนะครับเป็นเลขรองนะครับส่วน16นะครับจับคู่เป็นเลขเด่น เลขล่างนะครับ2ตัวล่างนะครับเป็น16นะครับท่านสมาชิกครับ มาดูอีกสักรอบนะครับ บนนะครับวิ่ง0นะครับสำหรับงวดวันที่16ตุลาคม2568นะครับ16ตุลาคมบนวิ่ง0ให้เน้นที่07 3ตัวให้เน้นไว้ที่507นะครับ ส่วนล่างนะครับ ให้วิ่งไว้ที่6นะครับเน้นไว้ที่16นะครับท่านสมาชิกครับ นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เป็นคลิปหน้านะครับท่านสมาชิกครับสำหรับงวดนี้คลิปนี้นะครับ ขอให้ท่านสมาชิกทุกท่านโชคดีมีโชคตลอดไปนะครับแล้วก็ท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับขอให้โชคดีมีโชคตลอดไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ